ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมฟรีโตนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ครับทุกคนเราจะมาแกล้งแฟนนะครับด้วยการที่เราจะมาแปลงร่างเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าคาปูชิโน Assassino นะครับทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นคาปูชิโน่ที่แบบเป็นนินจานี่นะครับทุกคนนะก็ถ้าใครอยากให้ผมแปลงร่างเป็นแฟนของเจ้าคาปูชิโน่เนี่ยมันชื่อว่าบันบาเรน่าใช่ไหมทุกคนนะโอเคผมขอไลค์เพิ่มหนึ่งเลยนะครับทุกคนถ้าอยากให้ผมแบบว่าแปลงร่างเป็นเจ้าบอนบาเรน่าไม่รู้อ่านชื่อถูกป่ะเดี๋ยวผมขออ่านชื่อมันอีกทีนึงนะครับทุกคนอ๋อคาปู ชิน่าบาเลริน่านะครับมันจะเป็นเหมือนกับนักบัลเล่นะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกล้งพี่ตองกันนะครับผมซึ่งวันนี้กิจไม่มานะครับทุกคนติดงานอะไรสักอย่างนะครับทุกคนกิจเนี่ย คำถามอย่างที่นี้ทุกคนได้มีคำถามว่าน้องๆเนี่ยเปิดเทอมกันวันไหนครับทุกคนนะก็ช่วยคอมเมนต์กันมาบอกกันหน่อยนะครับทุกคนนะ โอเคครับผมถ้าชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์เฮ้ยอันนี้คืออะไรเอ่ยโอเคทุกคนไปดูคลิปกันดีกว่าครับผม
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองอีกเช่นเดิมนะทุกคน ก่อนจะดูคลิปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ตองด้วยนะเป็นว่าเราไปดูคลิปกันดีกว่าทุกคน
กดให้ผมด้วยนะครับทุกคนกดให้ผมด้วยนะครับอย่ากดที่ตองคนเดียวนะครับทุกคนนะเฮ้ยทุกคนแล้วก็อย่าลืมดูช่องตองด้วยนะครับทุกคน
แล้วตอนนี้เรา อยู่ตรงหน้าหอคอย
ฮะ
ซึ่งหอคอยนี้เป็นบ้านของใครฉันก็ไม่รู้อะ
เห็นปะ เฮ้ย หอคอยอะไรเอ้ยเหมือนมีชื่อใครเอ้าไอ้
ข้างล่างมีแมลงวันด้วย
อุ้ยตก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 อู้
กิจมาได้ไงวะ
เฮ้ย
ทุกคนไอ้กิจมาได้ไงอะ
เสียงคุ้นๆ
เอาเฮ้ย
เสียงคุ้นๆนะ
เดี๋ยว
ฉันขอเข้าไปในบ้านนี้ได้ไหม
อืม
ซึ่งบ้าน
มองฟ้าวันนี้ช่างสวยงามซะจริงๆเลยอ่ะฉัน
<laughs>
เสียงตาลุงแก่ที่ไหนเนี่ย
อยู่กับ
ทุกคนผม
เอ้ย
คน
ได้ข่าวว่าไอ้กิจไม่มาไม่ใช่
เขียนชื่อ
เปิดซี่ตอง
เหรอเนี่ย
คนก่อน 47ไอ้กีดแกมาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย แกมาจากไหนวะเนี่ย
นี่บ้านแกเหรอ นี่มันบ้านแกเหรอ
ว่าที่ประตู
มันไม่ใช่บ้านฉันนะพอดีว่าไอ้ฟรีโต๊ดมันฝากฉันเฝ้าแมวสอง
เปิดเอง
เฮ้ย
ตัวเพื่อน
นี่มันแมว นี่มันไอ้เบน
นี่มันคือนิก
กับแฟนทอม
กับไบแนน
อะไรแมวชื่อแฟนทอม ตัวนี้ชื่อแฟนทอมแล้วตัว
อ๋อแฟน
ใช่
นี้คือ
ทอมไม่ใ
ใช่เงินท่อมกับไบ
ไบแนน
ช่นิกนิกเกอร์ใช่ไหม
แนน ถูกแล้ว
มันหลับอยู่อะไอ้กิจมีอาหารให้มันไหมเอ้ย
<chuckles>
ฉันยกกล่องได้ด้วยเหรอ
มันมีแต่ขนมปังอะมันทิ้งฉันไม่เฝ้า
นี่
นี่ไงอาหารแมว
แมวอ่ะแล้วก็มันก็ หายไปไหนไม่รู้
นี่ถ้าทุก
มีอาหาร
อ่ะ
คนไม่รู้นะคะตอนนี้ก็คือฟรีโต๊ดมันได้รับเลี้ยงแมวมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว
แมวอยู่ตรงนี้เนี่ย
เป็นแมวสีดำนะทุกคนชื่อว่าแฟนทอมนะแฟนทอมใน Minecraft นั่นเองอะทุกคน
ระหว่างเจ้าพวกนั้นกำลังบ่นเดี๋ยวเราจะมาสร้างฉากแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับแบบว่าแกล้งไอ้พวกนี้นะทุกคน
ฉันแต่มันอาจจะเป็นความผิดฉันก็ได้เพราะว่าตอนแรกฉันบอกว่าฉันไม่ว่างอ่ะแล้วฉันก็มาแอบเลี้ยงแมวมันอ่ะตอนแรกฉันบอกมันว่าฉันไป
เป็นแมว pickaxe
นี่ทุกคนเราจะวางประมาณนี้เลยนะครับ
ทำธุระไงสุดท้าย ฉันว่างฉันก็เลยกลับมาเลี้ยงแมวมันต่อ
แล้วเราก็จะเอา
ตามที่มันฝาก
เมียว
กาไฟนะครับปึ๊บ
ไว้
นี่หว่า
อย่าว่าแต่เราต้องหาคณะไอขนมแมวนะเว้ยอาหารแมวอ่ะแมวเลียอะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะโผล่ออกมาจากตรงนี้นะครับ
อาหารแมวเลีย
เพื่อน
เราเอาแมลงวันให้แมวแทนได้ไหมอะ
เออ
ที่จริงผมวาง
ฉันเห็นไอ้แมนั้นมันไปกระโดดคุบกบกระโดดคุบจิ้งจกอยู่ที่บ้านอะ
ไว้ข้างบนแล้วนะทุกคน เนี่ยผมวางอาหารไว้ข้างบนแล้วทุกคนแต่ว่ามันเหมือนจะไม่
อ๋อมีอะไร
ฉันไม่รู้ว่าใบ
เห็นกันนะ
ที่ไบเนนไม่กินบ้างวะเพื่อน
นั้นมันทำอย่างนั้นทำไมไอ้กิจแกวิ่งไปที่ไหนแล้วเนี่ย
มันจะมีอะไรที่ไบเนนมันไม่กิน
ว่าแต่
เห็น
เดี๋ยวนะ
ไอ้กิจ
ชื่อแพะ
มีโต๊ะกาแฟข้างล่างนี้ด้วยโคตรจะชิลอ่ะโอ้
ไม่สงสัย
โต๊ะกาแฟ
นี่ไงฉันนั่งอยู่เนี่ย โต๊ะกาแฟเนี่ย
โอ้ นี่เป็นกาแฟ
โคตรจะชิลอ่ะ
คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่
Capu capu
เฮ้ย
เออ
cappuccino assassino!
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยอะไร
ฉันแค่
<laughs>
ชื่อมันคุ้นๆนะคาปู
พูดเล่นๆนะ
คาปูคาปูอะไรนะคาปูชิโน่
คาปูชิโน่ Assassino
เฮ้ยมือสังหารมือสังหารกาแฟคาปูชิโน่
เอ้ยกิฉันแค่แบบร้องเพลงเล่นๆนะแบบเพลงนั้นน่ะ
โอ้นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวไอ้พวก brainrot จะโจมตีอีกแล้วเหรออุ้ยเสียงอีกมัน
Capu capu cappuccino
เสียงอีกแล้วแกได้ยินไหม
แกต้องไปเฝ้าแมวให้ดีนะเว้ยนี่มัน
assassino!
เออมันเป็นมือสังหาร
แมวฉัน
ทุกคนเราจะเอากาแฟมาวางไว้ครับอารมณ์แบบ
กาแฟมันจะมาสังหารไบเนนกับแฟนทอมหรือเปล่า
โอเคยังหลับอยู่แต่
คาปูชิโน่กำลังจะโผล่มา
ว่าแต่ทำไมกระจกตรงนี้มันแหว่งไป
อยู่รอบบ้านหมดเลย
เดี๋ยวนะแล้วทำไมกาแฟเต็มบ้านเลยโอ้
หรือว่าโดนบุกรุก โอ้
เดี๋ยวนะเข้าไปข้างในเร็วตอง
นี่มันกาแฟคาปูชิโน่
อุ้ยทำไมมันเข้าไม่ได้วะเนี่ย
กระจกกระจก
มันติดกาแฟว่ะอุ้ยอุ้ยอื้อหือ
ผมต้องเฟกเนมครับ
เอ้ยตองอย่าชนนี่ฉันกำลังตีกาแฟอยู่
เปลี่ยนชื่อก่อน
ไอ้กาแฟ
อู้ pickaxe โดนขโมยไอ้ตองเราโดนขโมยของ
แมวตื่นได้แล้ว นี่ไงอยู่ที่ฉัน
อ้าว <chuckles> อะไรวะเนี่ย
<laughs> ไอ้แมวตื่นได้แล้วแมวกินกาแฟนะจะได้ตื่นจะได้ไม่ง่วง
เอ้ยเรา เอ้ยทีนี้มันอันตรายเราจะต้องพาแฟนทอมกับไบแนนหนีไปนะเว้ยตองเราแต่
ฉันจะเอาไปนั้นไปเอง
เดี๋ยวจะโผล่มาเลย
อ้าวไม่มีใครรักแฟนทอมเลยเหรอ
เราจะหิ้ว เออฉันเอาไปเองก็ได้แฟนทอมโอ้นี่ไงโอ้
<laughs> ไอ้กิดไอ้กิด
โอ้มือสังหารคาปูชิโน่
แต่มือมันสคัญโอ้โหกาแฟเต็มบ้านเลย
โอ้ยอ ย่าทำพวกเรานะเว้ยเราก็แค่มา
ลงลงลงทางต้นไม้ได้ไหม
<coughs> โอ้ยโอ้ยจะลงอย่างนี้เลยเหรอ
Capu capu cappuccino assassino!
ใช่ฉันลงมาแล้วไอ้กิด
โอ้โอ้โอ้ยเอ้ยอย่าทำพวกเรานะเว้ยเราก็แค่แบบมาเลี้ยงแมวเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะอย่าทำกันเลยโอ้โหมันมากาแฟไว้เต็มบ้านเลยอ่ะเพื่อน
ไอ้ ไอ้กิดเกมมันถือดาบโอ้โอ้มันจะ
ฉันไม่ได้กินนะเว้ยฉันกระโดด
ฆ่าคนที่กินกาแฟ
ว่า อุ้ย
ฉันไม่ได้กินเหมือนกันนะ
ฉันไม่ได้
ผมเขียนกาแฟผิดบอกว่าทุกคน
กาแฟที่ฉันมียังกินไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
แกไม่น่าไปยอมคุยเลยเพราะว่าเมื่อกี้มันถือดาบมาขู่แล้วอะ
เออมันจะฆ่าเราเปล่าวะ
ถือซามูไรหรือเปล่า
จะทำอะไรเราวะตองคือแบบมัน
มันไปไหนแล้วอะ
I want to kill เอ้ยมันจะฆ่าไบเนนกับแฟนทอม
I will kill อ้า ไม่ได้ไม่ได้กิดผ้าแมวหนี
เฮ้ย ไม่ได้เราต้องปกป้องไบเนนกับแฟนทอมไว้เพื่อน
นี่ มันมีแต่น้ำอ่ะเพื่อน
แล้วมันจะก่อเราทำยังไงได้บ้างวะเนี่ย
แล้วพาแมวลงน้ำได้ไหมอ่ะ
แมวมันกลัวนะเดี๋ยวมันเยี่ยวแตกนะเพื่อนพาแมวลงน้ำอะ
<laughs>
เราต้องล็อกโอ้ยมีหอคอยอีกข้าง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  พาแมวไปแอบที่นั่นได้ไอ้กิด
ใช่ใช่ใช่
แกต้องรีบวิ่งมา
เราหาที่ซ่อนไบเนนกับแฟนทอม
โอ้โหนี่มันโต๊ะกาแฟเมื่อกี้นี่หว่า
ป้องกันเจ้ากาแฟ Assassin มาโจมตีมันมีโต๊ะกาแฟอีกแล้วตรงเนี้ย
หวังว่ามันจะไม่เห็น มันคือที่เดียวโอ๊ยกิจมันเราต้องพาแมวลงน้ำว่ะ
อุ๊ย มันบอกว่าอะไรอะมันบอกว่าซี
มันบอกมันเห็น
เห็นอะไรมันไม่เห็นเราหรอกมันจะตามเราไปทุก
ไอ้กิจเราต้องพาแมวลงน้ำไอ้กิจแมวร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวมันเอาแมวออกไปแล้วเหรอทุกคนเอามันเอาแมวออกไปแล้ว
ไอ้กิจวิ่ง วิ่ง ไอ้กิจแกพาแมวลงน้ำได้ไงมันทรมานนะไม่เน้นไม่
เอ้าผมเพิ่งรู้ผมก็ภาษามาเพิ่มแมว
เออไม่เป็นไรหรอกแค่10
เป็นไรนะไม่เน้น
วิอุ้ย Pillager
มันวิ่งเร็วอะ
โอ๊ยนี่มันลังโจรชัดๆฉันจะพาแมวมาอยู่ลังโจรไม่ได้อะหรือว่าเอาแมวลงลาวา
ตอง โอ้ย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 เอ้ยอย่า
ไอ้กิจฉันรู้
โอ้ยอ้อโอ้โอ้เสียงอะไรวะเนี่ย
ไอ้กิจเอ้ย
โอ้มันจะฆ่าฉันแล้วตองมันจะฆ่าฉันแล้ว
ฉันเห็นฉันพาแมวแอบอยู่
โอ้ my god ไอ้ยมันจะฟันฉันแล้วอ่
ไม่เน้น ไม่เน้นไม่
โอ้ย
ะ
ค้าง
ไอ้เกียรเมื่อกี้เซิร์ฟได้ไงฉันกำลังจะพาไปเน้นไปที่ปลอดภัยเลยอะไปเน้น
ฉันโดนมันฟันทีวิญญาณทะลุออกจากเซิร์ฟเลยอ่ะเหลือจะเชื่อวะ
แล้วกิจอยู่ไหนอะ
ฉันว่าเป็น
<chuckles>
ทุกคน
ไปได้ไปเน้นตรงนี้ร้อนหน่อยนะแต่ปลอดภัยแน่นอนลูก
โอ้ยกิจกลับมา กิจกลับ
โอ้ยแต่ชิบหายแล้วตอง
มาเกิดที่เดิม
Phantom โดนลักพาตัวไปแล้ว
ไอ้เกียรฉันพาไปเน้นมาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วถึงมันจะร้อนมันจะทรมานหน่อย
มันฟันฉันน่ะแล้ว Phantom มันก็ร่วงอ่ะโอ้ my god ตองเราต้องช่วย Phantom นะเว้ย
ไอ้ ไอ้กิจมันโอ้ยกิจมันอยู่ด้านหลังฉันแล้วมันก็มาปาระเบิดใส่ฉัน แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะแมวของฉันได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย
เฮ้ยตอง เราต้องสู้กับมันนะเว้ยเราต้องเอา
อย่าทำฉัน
Phantom กลับมา
เอ้
มันเอาแฟนทอมไป
ยเฮ้ย
แฟนทอมยังตัวเล็กน้อยอยู่เลย
เออมันขโมย Phantom ไปแล้ว แกอยู่ไหนวะเนี่ยฉันหา
ฉันโดนมันไล่อยู่
เฮ้ยฉันเห็นแกนะเฮ้ยฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
ไอ้ กิจ
Come with me
Come with me ไปทำไมอะถ้าไปแล้วจะไม่ฆ่าฉันใช่ไหมอะ
<chuckles> อะไรวะเนี่ย เอ้ยถ้าเราไปแกต้องคืนใบเอไม่ใช่ไบแนนคืน Phantom ให้เรานะเว้ยคือเราต้องกลับมาคือเราต้องกลับไปบ้านเราเหรอ
มัน เออต้องกลับไปภายใน5 นาทีป่ะ
ไหนมันหายไปไหนแล้วอะตองมันหายไปไหนแล้ว
แต่ แล้ว แมวฉันก็ไม่เห็นมันเหมือนกันแล้วฉันสงสัยว่าแล้วแมวของฉัน
เออเรากลับไปที่หอไหมโอ้ยนั่นไงมันอยู่ที่หอตองเรากลับไปที่หอกัน ฉันเห็นมันอยู่ที่หอแล้วเอ้ยถ้าเราแบบว่าเรากลับไปอย่าฆ่าเรานะเว้ยแล้วก็ต้องคืน Phantom มาด้วยอะ
ฉันจะไม่เอาใบนั้นกลับไปฉันเพราะว่าเผลอๆมันอาจจะหลอกเราไปฆ่าแต่เราก็ต้องยอมทำตาม
ใช่ใช่
เรา
มันน่ะ
แกต้องเอาไบเนนไว้ซ่อนก่อนแกเอาไบเนนไว้ซ่อนก่อน
จะย่างแมวนะครับเราจะย่างแมว
ฉันเอาไปซ่อนแล้ว
นี่ไงฉันมาแล้วไอ้เจ้า Cappuccino มันตั้งแคมเอ้ยมันยากไปมันยาก
มันจะย่างแมว
Phantom มาโอ้โอ้โอ้ยังไม่ย่าง่ตกใจหมดเลย
ไม ไอ้กิดดับไฟดับไฟมันจะย่างแมว
โอ้ยอย่าย่างอย่าย่างอย่าทำ Phantom
แกทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยไม่งั้นฉันจะใช้ลัคกี้บ็อกระเบิดบ้านของแกบ้านของเรานี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ยแกอย่าทำอย่างนี้นะเว้ย <chuckles> บ้านของเราอย่ากินกาแฟฉันยังไม่ได้กินเลยแก
ฉันไม่มีใครกินกาแฟเลย
ก็อย่ากินแมวดิวะ
ผมน่าจะเขียนกาแฟผิดนะทุกคน
1,000 ปีแล้วทำไมใครจะกินไม่มีใครกินหรอก
เฮ้ย chicken jockey <chuckles> chicken jockey
เฮ้ ยเฮ้ยฉันอยากเห็นฉันอยากเห็นเฮ้ยอะ
<chuckles> โอ้ยโอ้ยอะไรโอ้โหมันพุ่งฟันโอ้ไอ้บ้า
มันฆ่าทำไมเอา
เอ้าโอ้ตายเลยเออ
<laughs>
โอ้ย
โอ้ my god ทำไมพลังมันช่างแรงมากฉันจะกลับ
มันระเบิดเราตายเลยอะ เฮ้ยเรายังไม่ได้กินกาแฟเลยแกก็อย่ากินแมวดิวะเพื่อน
ไป หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเอาแมวฉันคืนมาฉันไม่ได้กินกาแฟแกเลยมันให้ฉันกลับมาแล้ว
เอ้ยเอา Phantom คืนมา
อยากกินกาแฟ
เฮ้ยมันให้แมวคืนแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โอ เค
See you don't eat coffee
ตราบใดที่เราไม่กินกาแฟเราก็ยังจะเราก็สามารถที่จะรอดไปใช่ไหมเพื่อน
ใช่
<laughs>
มันบอกว่ามันอย่าให้เราโอ๊ะ
อืม โอ้แต่ตอนตอน
กำแพงอ้า
ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรกับ lucky block วะทุกคน
นี้มันกลาง ตอนนี้มัน กลางคืนแล้วว่ะตองฉันรู้สึกว่า
ผมสงสัยว่ะ
ฉันตาย <laughs> ฮะ
ฉัน เฮ้ยฉันเห็นใบนี้แล้ว แล้วมันกลางคืน
แกเห็นมันแน่นได้ไงอ่ะ
ไม่ฉันเห็น <chuckles> phantom
แกเก็บ phantom มาแล้วใช่ไหมฉันจะไปเอาไปเน้นก่อนไอ้กิดมานี่มานี่
เฮ้ย ใช่ ฉันรู้สึกว่าแบบตอนนี้มันกลางคืนแล้วอ่ะตองแล้วเราต้องเฝ้ายามฉันรู้สึกง่วงนอนอ่ะเพื่อนฉันต้องการอะไรที่มันช่วยให้ฉันตื่นนะเพื่อน
แกอย่า แกจะไปกินกาแฟเหรอไอ้กิด
<laughs>
เฮ้ย
ฉันต้องไปพาแมวฉันกลับมาก่อน
แต่ว่ามันไม่อยู่อ่ะมันไม่รู้หรอกว่าเรากินกาแฟอ่ะฉันจะกินกาแฟสักอันหนึ่งแล้วกัน
ไอ้กิดแต่ฉันอยากจะบอกว่ามานั่งจิบกาแฟข้างล่างบรรยากาศมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออ ใช่เหรอวะอ๋อฉันต้อง
ฉันไปนั่งจิบกาแฟตรงนี้ดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงมันมาอีกแล้วเสียงคาปูคาปูมาอีกแล้ว
ขอกาแฟหนึ่งแก้ว คาปูอะไรฉันไม่ได้ยินหรอก
เออเสียงว้าย
ฉันจะว่าหรือว่าฉันปิดเสียงวะ
เอ้ยเอ้ยใจเย็นนี่มาทำไมเนี่ยนายมาทำไมวะเนี่ยคาปูเอ้ยโอ้ยมันโผล่มันโผล่
นี่ฉันกำลังนั่งดื่มกาแฟ
เฮ้ยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยแกทำอะไรของแกวะเนี่ยฆ่าตายเลย
สุดแสนอร่อย มันทำอะไรแกวะไอ้กิจ
พวกแกมันกินกาแฟไงฉันไม่ยอมเว้ยพวกแกมันกินกาแฟ
โผล่มาฆ่าฉันไอ้ตอง
มันฆ่าแกได้ไงวะ
บ้าเอ
ฉันไม่ให้พวกแกกิน้กาแฟ
ยมันโผล่มาฆ่าฉันน่ะ
หรอกนะฉันจะบอกให้
นี่ฉันกินกาแฟแล้ว โอ้
เอ้ยเออ
โอ้โอ้ไอ้กิจมันเห็นฉันวิ่ง
<chuckles>
ไอ้ พลังอะไรของแกวะเนี่ยไอ้ดาบซามูไรโอ้ยโอ้ยฉันหลบได้ฉันหลบได้ฉันไม่กลัวหรอกไฟไหม้
โอ้ย
โอ้ย
มันเอา Phantom ไปอีกแล้วอ่ะตองไอ้ตองมันพา
โอ้ยโอ้ยมันพุ่ง
Phantom ไปอีกแล้ว
ฉันไม่จะพาไปเท่าไหร่
มันอยู่ในน้ำฉันไม่เจ็บหรอก
เออฉันจะพาไปทำไม
Phantom เอาไอ้กิจทำไม Phantom อยู่กับมันอีกแล้วอ่ะ
มันฆ่าฉันไงเมื่อกี้อ่ะโอ้
โอ้
my god
โอ้ my god
โอ้มันปล่อยพลังอะไรวะเนี่ยพลังจอมมาร
พลังของเอสซีโ
ไอ้กิจฉันอยากไปช่วยไป
โอ้ my
น
เน้นอ่ะ
god โอ้ my god ลงน้ำก่อนฉันหนีลงน้ำแล้ว
ไง
โอ้ยลงน้ำต้องปลอดภัยหนีแล้ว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 
เอาแมวฉันคืนมา
ไม่เรานี่เราต้องเสียทั้งใบเนียนทั้ง
ฉันไม่
Phantom เลยเหรอวะเนี่ย no
no มันปั๊มคิวฉันเนี่ย
Please
โอ้
ฉันอยาก
ทำไมมันต้องทำ
don't eat
ใบนั้น
อย่างนี้กับเราวะเนี่ย
ยังอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแกอยากรู้ไหมใบนั้นอยู่ไหน
โปรดอย่ากินกาแฟ เหรอวะ เออ
ไม่มีใครได้กินกาแฟของแกสักนิดเลย
ฉันสัญญาฉันจะไม่กินกาแฟแล้วเมื่อกี้ฉันแค่ง่วงอะตอนนี้ฉันตาตื่นแล้ว
มันจะย่างเหรอออกไป อย่าทำแมวฉัน
นะ เฮ้ยมันจะย่างแมวกินอีกแล้วเฮ้ยทำไมมันวิปริตกว่ากินกาแฟอีกโอ้ยมันย่างแมวอีกแล้ว
ออกไป ฉันจะดับไฟ อ้า
มัน
<laughs>
แมว
Phantom
ช่วยไปได้กลับมาเร็ว
Phantom Phantom
เร็วเร็วโอ้
Phantom
ไม่ต้องโดนระเบิด
เอาไอ้กิจ Phantom ฉันช่วย Phantom แล้วฉันช่วย Phantom ฉันวิ่งหนีไอ้กิจเราไปเจอกันที่ลังโจรนะฉันจะไปช่วยไบเนนด้วยแกรีบตามมาที่ลังโจรนะไอ้กิจ
ไม่ได้โดนระเบิด <laughs>
โอ้ my god เมื่อกี้แกช่วยไบเดนกับ
เดี๋ยว ผมจะไประเบิดรังโจร
Phantom ได้ไหมอ่ะ
ผมจะไประเบิดรังโจรนะครับ
ฉันช่วย Phantom ได้แล้วไบเนนก็อยู่ในที่ปลอดภัยแต่ฉันอยากจะบอกว่าที่ปลอดภัยของไบเนนมันเป็นที่ที่อันตรายอยู่นะแก
ผมจะไม่ให้เขาแบบว่า นำหน้าผมไปนะฮะ
โอ้ my god
ต้องรีบ มา เอ้ยแกมาดักมันมาดักหน้าฉันน่ะ เพราะว่าฉันจะไปช่วยแมวของฉันฉันจะให้แมวของฉันมาอยู่ด้วยกันไอ้กิจ
มันแก้แค้น
นี่กาแฟ
มันแก้แค้นเราอะเรากินกาแฟมันเลยตัดจัดการกินแมวเราอะ
ไอ้กิจรีบวิ่งมาเร็ว ฉันรู้สึกแบบแหลกสุดๆเลยไอ้กิจ
เป็นกาแฟไปให้หมดโอ้โหแหลกจริงว่ะ
ฉันกำลังวิ่งไปเพื่อนทำไมมันแหลกวะโอ้ยฉันพอฉันเริ่มเข้าใกล้มันก็แหลกวะทำไมวะเนี่ย
อืมเหมือนกันเลยไอ้กิจฉันแบบ
อืม
โอ้โห
โอ้มัน โอ้มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
โอ้ต้องปรับพีทฟูอ่ะ
มันใช้พลังอะไรของมันไม่รู้อะ
โอ้โหโอ้โห
เออมันทำ
ไอ้กิจแกถึง
โคตรเลย
อะไร
ไหนแล้วมาเร็ว
มันวะเนี่ยฉันอยู่ด้านหลังแกเนี่ย
ฉัน
แลนออฟ
จะพาแกไปดูในที่ปลอดภัยของเบเนน
คอฟ ฟี่
เออไปเราว่าเรา
แต่เรา
Land of Coffee
Land of Coffee
อะไรวะเนี่ย
ไม่เอ้ยหยุด
เออ มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ด้านซ้ายมันอยู่ด้านซ้าย
แกทำอะไรแล้วใบเน้นอ่ะ
เอ้าเฮ้ย
มันระเบิดลังโจร
ไบเนน มันระเบิดลักโจรแล้วไบเนนไปไหน ไอ้นั่น
I don't know อะไรใบเน้นมันฉันเอาใบเน้นวางไว้แถวนี้อ่ะแกออกไปเลยนะใบเน้น
อ้าว โอ้ยตองไบเนนตายแล้วแน่เลยอ่ะฉันเจอกระดูกเต็มเลยอ่ะกระดูกไบเนนแน่เลย
ใบเน้นอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่หรอกใบเน้นจะยังไม่ตาย
ไอ้โอ้ไบเนนหายไปไหน
นี่ไง
ไอ้ตอง เจอแล้วเหรอ
เอ้า มันเอาไปแล้ว
เอ้ามันเอาไบเนนไปแล้วเหรอ
เอาใบเน้นคืนมาฉันจะฆ่าแฟนทอมถ้าแกไม่เอาใบนั้นคืนมา
โอ้ไม่ <laughs> แกจะฆ่าแมวอีกตัวเพื่อช่วยแมวอีกตัวเนี่ยนะ
<laughs>
ไม่มันเป็นการขู่ไงเพื่อมันเห็นใจแมวมันรักกันเห็นไหมมันเอาคืน้มาเอ้า
โอ
เอามา
แกนี่
เฮ้ย มันเอาไปเน้นโยนเราอะไอ้กิด
300 ไอคิว อ้าวจริงเหรอ
ใช่ฉันเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
เอ้าเฮ้ยมันทำอย่างนี้กับไบเดนได้ไงอ่ะ
ทำไม แฟนทอมแฟนทอมมาอยู่กับไบเน้นนะลูกไปเลย
ว้าวเอาเว้ย
เอ้า ต้องทำอะไรแกวะเนี่ยแกจะโยน
<laughs> ก็แมวมันรักกันให้มันไปอยู่ด้วยกันมันเป็นพี่น้องกันมันแยกด้วยกันไม่ได้
โอ้ยไอ้ตองโคตรจะโหดร้ายไม่ฆ่าแมวอ่ะ
ไอ้เกฉันทำใจไม่ได้เรื่องนี้ฉันจะขอหนีไปก่อนคีปเปอร์ฆ่าฉันเดี๋ยวนี้
โอ้โห Say my name ไอ้ตองมันจะฆ่าตัวตายวะโอ้โหฉันจะเรียกชื่อแกทำไมวะเนี่ยแกทำร้ายพวกเราซะขนาดนี้ไอ้
คาปูชิโน
โอแอส่ซาที่เอ้าฉันยังพูดชื่อมันไม่ทันเสร็จเลยมันฆ่าฉันแล้วไอ้ตอง
เอา
ฉันเนี่ยจะฆ่าไอ้โจรพวกนี้ต่างหาก
พูดชื่อมันฉันรับไม่ได้กับแมวฉันสองตัวได้จากโลกใบนี้ไป
เอ้ยแต่ว่าหนึ่งในสองตัวแกฆ่าเองนะเว้ย
นั่นน่ะสิ Cappuccino Assassino จะให้เรียกทำไมวะ
Cappuccino Assassino
I will give โอ้มันจะให้แมวคืนอ่ะแต่ฉันรู้สึก
โอ้แต่มันโยนลงลาวาไปแล้วอ่ะ
นั่นน่ะดิฉันเป็นคนฆ่าแฟนทอมเองกับมือแล้วแก คีปเปอร์ฆ่าฉันเดี๋ยวนี้ฉันไปอยู่กับแมวของฉัน
เนี่ย
เปอร์ปั๊มคิวฉันจะไปอยู่กับแมวของ
<laughs> ทุกคนต้องมีน้ำยาบางอย่าง
อุ้ยมัน
ฉัน
wind walk อ่ะอุ้ยมันตั้งอะไรไว้ตองกลับมาดูที่บ้านดิเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยสูตรวิทยาศาสตร์มันเป็นนักวิทยาศาสตร์หรืออะไรวะเนี่ยสมการอะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ย
มันหรือว่ามันจะให้เราบวกเลขให้อะไรอย่างนี้แล้วก็
<laughs>
คือมันจะทำอะไรโอ้โหเอกสารมัน
เพื่อ เป็นการทำให้แมวกลับมา
ฉันว่ามัน ฉันว่ามันกำลังตั้งสูตรคืนชีพแมวอ่ะเพื่อน
ใช่ฉันก็ว่างั้นไอ้กิจนี่มันเป็น
โอ้
DNA
โดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มันจะคืนชีพแมวอ่ะอุ้ยนี่อะไรเนี่ยถังนิวเคลียร์เหรอ
ฆ่าอ้าแมง โผล่มาจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่มันถังนิวเคลียร์เป็นอ่างอาบน้ำ
นี่อะไรเนี่ย ถังน้ำ อ่างอาบน้ำกับถังนิวเคลียร์เฮ้ยอุ้ยฆ่าแมงมุมก่อนได้ไหมเนี่ยมันจะฆ่าฉันแล้วเนี่ย
ฉันกำลังดูสูตร
โอ้ยโอ้ยโดนรุมโดนรุมโดนรุมผมโดนรุม
science 5 บวก 3ได้ 8 7 บวก
แล้วกู ช่วยอีกแล้วโอ้ยโอเค
โอ้สบายอ่ะ
2 2 บวก 2เท่ากับปลา2 บวก 2เท่ากับปลา
2 บวก 2เท่ากับ infinity
อ๋อ
กับ <laughs>
ฉันจินตนาการสูงเกินไป
success in เอ้ยอะไรนะสำเร็จในน้ำเอ้ยนี่ไงตองไบแนนกับแฟนทอมคืนชีพแล้วไอ้ตอง
ความลับ In water
อุ้ยมันคืนชีพให้จริงๆด้วยอ่ะโอ้ my god
นี่คือแฟนทอมนั่นคือเบเนนไอ้กิจเราพาแมวเข้ากลับที่นอนกันเถอะก่อนที่
<laughs>
อุ๊ย
ไอ้การมันจะมาด่าเราอ่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณคาปูชิโน่มากเออใช่ดีแล้วที่มันคืนชีพให้เราไม่งั้นไอการมารู้ว่าแมวมันตายโหงมันต้องด่าเราแน่นอนอ่ะ
ฉันกำลังเอาแมวขึ้นไปนอนที่เดิม
เดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นตัวเองนะครับทุกคนเรา
เออ ฉันไป
มัน
แปลร่างตัวเองนะครับ
ไอ้การมันได้ฝากแมวไว้
ฉันไปดีกว่า แก
เมื่อแฟนทอมเมื่อ
เอาแมวไว้ที่เดิม
เอ้
โอ้ย
ฉันละ
ยใครมาวางอะไร
นอนอ้อย
ไอ้ตอง
ไว้แถวนี้วะเนี่ย
หยิบกาแฟรีบ
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยว่ะ
เอากาแฟออกกาแฟออกเร็วๆเอาใบเน้น
มันคืออะไรอ่ะ
เร็ว
กลับมาก่อนไอ้กิด
ๆใบเน็ตอยู่ไหนวะฉันไม่รู้อ่ะฉันไม่เน็ตอยู่ที่
ไอ้กิดเอาใบเน้นกลับมา
เอ้ยใครเอะอะโวยวายอยู่ข้าง
แก
ไม่ม
บนวะอะไรไปเน้นไปเน้นอะไรวะ
ี ไอ้กิดแกเอาใบเน้นไปใบเน้นหาย
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้อยู่ไหน
ไอ้กิดใบเน้นหายวิ่งไอ้กิดวิ่ง
อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
กิดวิ่ง
แล้วใบเน้นอยู่ไหน
มันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไร
ไอ้กิดวิ่ง
เอ้ยเอาใบเน้นคืนมานะเว้ย
วิ่ง
ชิบหายแล้วไปนี่ไงฉันเจอไบเนนแล้วฉันเจอไบเนนแล้วไบเนนมันแค่ไปเดินเล่นอยู่ตรงบันไดด้านล่างเพื่อนนี่ไงนี่ไงเออ
อ๋อ อ๋อโอเคเพื่อนขอบคุณมากเพื่อน
โอ้ย ไอ้กิดเอ้ยวิ่งมาสกไกลแล้วเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยใบเน้นพ่อยังไม่ลูกหายไปไหนซะแล้ว
เงี้ยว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 
เฮ้ยทำไมลูกพูดเปลี่ยนไปเนี่ยหรือว่าลูกจะเป็นร่างโคลนลูกเป็นร่างโคลนใช่ไหมวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
ไอ้กิดวิ่งมาเพื่อนมันรู้ความจริง
ไม่ใช่แมวแมวมันก็เงี้ยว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 อย่างนั้นแหละเพื่อนมันไม่มีอะไรแปลกปลอมเลยนะเว้ยจริงๆนะ
โอเคโอเคงั้นกูไปละบ๊ายบาย
ว่าแต่ทำไมชื่อนายมันเป็น Cappuccino Assassino ฉันเพิ่งสังเกต
เดี๋ยว ฉันไม่เห็น